บางคนปรับเปลี่ยนนะครับ มาใช้น้ำหมักปลาทะเลตัวนี้พ่นครึ่งนึงนะลดปุ๋ยลงครึ่งนึง ผลผลิตดีเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม สวัสดีพี่น้องนะครับที่ติดตามทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยากเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยใช้เองนะครับการทำเกษตรอินทรีย์วันนี้ผมจะพาทุกคนมาขยายน้ำหมักชีวภาพจากสูตรหัวเชื้อและก็ การทำต่อยอดจากคลิปก่อนนะครับทำยังไงนะที่เราทำไปแล้วจะอธิบายให้หมดเลยแต่ก่อนอื่นเลย คุณจะเสียเวลาในการดูหรือเปล่านะฮะการทำครั้งนี้มันจะดีไหมนะฮะอันดับแรกผมจะให้ทุกคนนะครับดู ค่าปุ๋ยนะครับหรือว่าค่า อี ซี เนี่ยค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้าว่า มันสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับหลายคนที่สนใจที่จะอยากดูแต่หลายคนอยากมีซื้อติดไว้ก็ไปหาซื้อใน Shopee Lazada เครื่องละประมาณหลักร้อย หกเจ็ดร้อยนะฮะ ก็สามารถวัดได้แล้วก็ประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องเหลี่ยมๆก็ไม่แนะนำเท่าไหร่อันนี้ก็พอพอที่จะไปกะเกณฑ์ได้นะครับทีเนี้ย เรามาดูน้ำเปล่าก่อนนะครับที่ผมเป็นน้ำ ธรรมดาที่เรียกว่ากรองน้ำกรอง นะฮะ ผมจะตั้งแค่ค่าไมโครซีเมนต์นะครับค่า อี ซี นะฮะหน่วยเป็นไมโครซีเมนต์ก็คือ เล็กๆเนี่ยนิดเดียวเจ็ดสิบเก้าชัดเจน น้อยมากนะครับเครื่องเครื่องตรงหลายคนวัดไม่ขึ้นถ้ามีเครื่องเราไปวัดไม่ขึ้นหนึ่งหัวเซ็นเซอร์ตรงนี้คุณนะครับมีความมันมากเกินไปมันจะไม่ขึ้นนะแต่หลายคนที่ยังไม่มีเครื่องไม่ต้องไปซื้อตัวนี้ผมตักความมันบางส่วนออกไปแล้วนะครับตักออกมายังจะมีความมันอยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่า
ผมวัดให้ดู
มันจะไม่มีแล้วแล้วทำยังไงถึงจะได้น้ำหมักที่มีคุณภาพแบบนี้อ่ะเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆอันดับแรกก่อนเนี่ย เมื่อสูตรที่ขยายแล้วนะครับเนี่ยขยายแล้วก็คือเรียกว่าพร้อมใช้ คุณใช้นะครับ หาอะไรตักออกนะครับความมันนะครับแล้วก็กากเนี่ยตักออกแล้วก็ไปใส่ในกระแป๋งแล้วก็เทน้ำใส่เยอะๆแล้วก็ลดโคนต้นไม้ใหญ่ได้นะครับหรือต้นไม้เล็กเนี่ยถ้าไม่โดนใบก็ใช้ได้ที่มันมีไขมันนะฮะก็คือพืชก็จะเขียวโตได้ปกติ แล้วส่วนที่เหลือความมันก็จะน้อยแล้วพวกเนี้ยเขาเรียกว่าพร้อมใช้ใช่ไหมจะพร้อมใช้ก็คือจะใช้อยู่แล้วหรือใครจะทำขายคุณมาดูค่า อี ซี นะครับ ไปดูเลยในท้องตลาดที่เขาขายลิตรละร้อยกว่าบาทยังไงแล้วไอเนี้ยมันตกลิตรสิบกว่าบาทเนี่ยมันเป็นยังไงมันต่างกันมากไหมนะครับเผลอๆนะครับของเราดีกว่าดีกว่าเยอะด้วยนะครับไปวัดดูเลยถ้าวัดจากวัดและจากที่ใช้งานจริงถ้าคุณใช้ถูกวิธี ไม่ต้องห่วงนะครับดีแน่นอน ทีนี้วัดไอที่ว่าเป็นน้ำเปล่าไปแล้วนะครับทีเนี้ยลองจุ่มดูนะครับเป็นยังไง โอ้โหพุ่งไปเท่าไหร่เมื่อกี้ อ่านี่นะฮะ เห็นไหมฮะสิบสี่สิบสามนะครับสิบสี่สิบสามปึ๊บปึ๊บ นะกระดุกกระดิกแต่คุณเห็นจุดไหมครับตรงเนี้ยเล็กๆคุณอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับถ้าเป็นหน่วยวัดก็ตามที่วัดขึ้นมาก็ประมาณหมื่นกว่าหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสี่นะครับไมโครซีเมนนะถ้าน้ำหมักทั่วไปคุณลองไปวัดดูมันอาจจะอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ก็คือแทบจะเท่าตัวแต่ในราคาลิตรละ สิบกว่าบาทนะครับหยอดไปนิดนึงจิดเดียวนะฮะจิดเดียวกับน้ำ แล้วก็คน มันจะขึ้นเท่าไหร่ นะครับ พันห้าพี่น้องใส่ไปนิดเดียวผสมน้ำนะพันห้าอีกนิดนึง เท่าไหร่ทีเนี้ย ถ้าวัดมันวัดไม่ขึ้นนะฮะหัวเซ็นเซอร์อาจจะโดนความมันเคลือบเป็นสามพันกว่า แบบ เครื่องนะครับเที่ยงตรงแล้วพอพอที่จะกะเกณฑ์ได้แล้วล่ะ เนี่ยพี่น้องดูกัน เนี่ยสี่พันขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าใส่เยอะ แต่ผสมน้ำแล้วนะกวนให้เข้ากัน ลองวัดดู หกพันกว่ามันขึ้นไปแบบนี้เลยอันนี้คือสูตรที่เรียกว่าขยายแล้วแล้วมาผสมน้ำอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเป็นนี้เลยก็หมื่นกว่าหมื่นสาม นะครับหมื่นสองบ้างนี่ฮะ ปึ๊บหมื่นสามนะฮะอยู่ประมาณหมื่นสามนี่แหละก็คือมันสูงกว่าท้องตลาดและลิตรละร้อยกว่าบาทเนี่ยของคุณได้แล้วคุณจะทำขายก็ได้นะครับคุณไม่อายเขาหรอกนะครับดีด้วยซ้ำนะ แล้วทีนี้มันดีแบบนี้นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วน้องปอนขยายยังไง จะขยายสูตรเดิมก็ได้หรือวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูแบบสูตรใหม่นะครับค่า อี ซี สูตรเดิมก็วัดได้ประมาณนี้แหละครับหมื่นกว่าเหมือนกันคือไม่ด้อยๆเลยนะแต่หลายคนขึ้นมาแบบวัดใจหาย ได้ร้อยกว่าไม่ใช่ความมันนะฮะความมันมันเคลือบเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไม่ไม่ทำงานแล้วนะฮะแต่ทีนี้ สูตรใหม่มันมีอะไรบ้าง สูตรนี้ กับสูตรนี้ใกล้เคียงกันแต่สูตรนี้ ก็คือขยายด้วยใช้กากน้ำตาลแต่ผมใช้กากน้ำตาลก็คือมันมีสารตกค้างคือสารทาผมใช้เวลาเวลาการทำ อี เอ็ม เนี่ยประมาณสามเดือนแล้วค่อยมาขยายแต่ตัวเนี้ย ห้าถึงเจ็ดวันก็เริ่มขยายได้แล้วนะครับ ถ้า คุณทำเนี่ยคุณเรียกว่ามันมันตื่นตัวเองดูการมีฟองการมีปฏิกิริยาครับ ถ้าผมใส่อย่างเงี้ยไป ผมคนนะครับพี่น้อง ในนี้มีอะไรบ้างมีน้ำสะอาดนะครับ ประมาณหกสิบลิตรน้ำตาลสองกิโลนะครับน้ำตาลทรายแดงนะแล้วก็เป็น จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับมากกว่าหนึ่งแก้วนะใส่ลงไปเลยมากกว่าไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็หนึ่งแก้วอะครับ มันจะได้มีเนี่ยผมจะเอา ฟังเสียงดู อันนี้คือมีปฏิกิริยานะครับของการฟูฟ้านะฮะอันนี้หมักมาแล้วประมาณสัก เจ็ดถึงแปด วันนะฟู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 ฉันต้องการหัวเชื้อลงมาผสมเพราะว่าฉันจะเป็นปุ๋ยพร้อมใช้ที่มีคุณภาพ ถ้าคุณขยายด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับสีจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็คือเป็นน้ำตาลเน้นอ่าเป็นสีน้ำตาลทรายแดงแต่ถ้าคุณขยายด้วย อี เอ็ม น่ะมันจะเป็นสีออกดำๆคุณชอบสีไหนก็ทำแต่ถ้ากลิ่นที่ดีที่สุด นะของการ ทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็คือเป็นกากน้ำตาลแต่กากน้ำตาลคุณต้องหมักให้มากกว่าสามเดือนนะฮะให้สารคาที่การจัดการการเผาไหม้เนี่ยให้มันเรียกว่าเจือจางหายไปนะครับมันถึงจะถูกหลักของการทำเกษตรอินทรีย์เท่านั้นเอง นะและตัวนี้ก็คือพอหมักแล้ว เจ็ดแปด วันเนี่ยใส่ตามคลิปที่ผมเคยลงผ่านมาเนี่ย มันก็จะได้แบบนี้มันก็จะสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าเรียกหาหัวเชื้อนะครับแล้วทีนี้หัวเชื้อหน้าตายังไงนะฮะหัวเชื้อหน้าตายังไง อ่าเดี๋ยวผมจะตักเปิดให้ดู หัวเชื้อจะเป็นถังนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีความมันบ้างนะครับตะกอนบ้างให้คุณตักทั้งหมดเลยนะฮะตักทั้งหมดเลย ประมาณ สิบห้าลิตรนะครับโดยประมาณนะ นะครับโดยประมาณสิบห้าลิตร เนี่ย แบบนี้ปึ๊บแล้วก็ใส่ไปง่ายๆผมจะมีเกวัดอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อน เติมอีกสักหน่อย แล้วคุณคิดดูแล้วกันมันกี่ลิตรนะครับถ้าลิตรละร้อยกว่าบาทอ่ะคุณคูณเข้าไป อ่ะก็คือเราจะเตรียมนะครับ สูตรขยายเนี่ยฮะที่เป็นแบบตัด ลำละเอียดออกนะครับเพราะว่าลำละเอียดเนี่ยถ้าสังเกตว่านะถ้าเราไม่ค่อยกวนเนี่ยอาจจะเกิดกลิ่นเหม็นได้ง่ายก็เลยตัดออกแต่ก็ยังมีลำละเอียดเป็นส่วนประกอบอยู่เพราะว่าเราทำหัวเชื้อคือใส่ นะฮะ ทีนี้ คุณก็ใส่ หัวเชื้อไปหนึ่งในสี่นะครับสมมุติว่า ไม่สมมุติแหละของจริงเลยก็คือผมใส่สูตรขยายไปทั้งหมดหกสิบลิตรน้ำสะอาดนะฮะเป็นหกสิบลิตรสูตรขยายเราก็ใช้หัวเชื้อสิบห้าลิตรประมาณหรือสิบห้ากิโลโดยประมาณนี้ก็ใส่ลงไปก็จะทั้งหมดน้ำหมักเจ็ดสิบห้าลิตรถึงแปดสิบลิตรก็ใส่ไปเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กวนดูนะฮะ แล้วคุณก็ต้องทิ้งไว้ก่อนแบบนี้สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันคุณถึงจะเริ่มไปใช้ก็เหมือนไอซีซูซ่าซูซ่าเนี่ยให้มันทำปฏิกิริยานะฮะกับหัวเชื้อก่อน นะฮะแต่ไม่ต้องใส่เต็มมากนะ เดี๋ยวล้น แล้วคุณคิดดูนะว่า นะครับ ที่เขาที่เราซื้อเนี่ยค่า อี ซี ประมาณเนี้ย แปดพัน เก้าพัน ถือว่าเยอะแล้วนะบางเจ้าก็ ห้าพัน สามพันห้าร้อย ก็มีนะฮะ มันแต่ว่ามันก็เป็นค่ากะเกณฑ์ของค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้าหรือค่า อี ซี เนี่ยหรือค่าปุ๋ยที่เราเข้าใจรวมทุกธาตุไม่ได้แยกธาตุนะฮะแต่ของเรา ถึงไม่แยกธาตุนะครับ ใช้หน้างานจริงพืชโตได้สมบูรณ์นะครับมีครบทุกธาตุนะฮะผมปลูกเมลอนเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยคุณก็ผสมเข้ากันแบบเนี้ย ข้อตัวเนี้ยกลิ่นจะน้อยจะถามว่ามันมีกลิ่นไหมมันก็ต้องมีกลิ่นสับปะรดกลิ่นปลาทะเลบ้างนะครับแต่ถามว่า มันหอมที่สุดแหละของการทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ หอมที่สุดแหละนะครับค้นหาวิธีการให้ดีที่สุดแล้วนะคุณก็ไปทำตามได้เลยเนี่ยแล้วสีจะเป็นยังไงนะครับถ้าเปรียบเทียบสองสูตรนะ ผมอยากให้เห็นชัดๆ เนี่ยเดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะ สูตรนี้เป็นสูตรการขยาย อี เอ็ม แบบใหม่นะฮะเอา อี เอ็ม ผสมแบบน้ำตาลเข้มข้นหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังไม่เอาไขมันออกใช่ไหมไขมันจะลอย จะอยู่ประมาณสีประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นกากน้ำตาลนะครับแล้วนำไขมันด้านบนออกแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะแบบนี้ สีก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ตัวเนี้ยทางกากน้ำตาลจะเข้มกว่า ถ้าดมใส่กัน ตัวที่เป็นกากน้ำตาลนะครับเป็นตัวทำเนี่ยจะกลิ่นดีกว่านิดนึงน้อยกว่าแต่ถามว่าตัวนี้ข้อเสียอะไรของกากน้ำตาลคือคุณต้องทำเชื้อขยายเนี่ยประมาณสองเดือนสามเดือนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูเมลอนที่ใช้น้ำหมักปลาสูตรเนี้ยนะฮะดูแลแบบง่ายๆนะฮะเจริญเติบโตได้แบบ เรียกว่าไงตามธรรมชาติและธรรมชาติแบบเป็นสิ่งที่งดงามเพราะมันใหญ่นะครับมันสวยมันใช้ได้จริงตกลิตรละสิบกว่าบาท แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับที่อยากทำทำเลยนะสูตรเก่าที่ใช้ลำก็ประมาณนี้แหละก็ดีเหมือนกันแต่เรื่องกลิ่นตัวนี้มันดีขึ้นอีกนิดนึงผมก็ช่วยให้คุณได้เห็นอีกผมก็ทดลองไปเรื่อยนะในหน้างานของผม และใครอยากได้วัตถุดิบนะครับสั่งซื้อได้นะครับคุณดูที่ใต้ คลิปวิดีโอนี้มันจะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยสอบถามก่อนได้นะครับหรือขอสูตรฟรีๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยผมไม่ได้หวงนะฮะแต่ ถ้าจะให้มันเป็นแบบนี้คือต้องวัตถุดิบจากผม มันก็จะแบบนี้แต่ถามว่าถ้าคุณหาได้เพื่อประหยัดต้นทุนผมยินดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือสูตรเนี่ย คุณก็ไปปรับแต่งเอาอีกสักหน่อยตามหน้างานผมก็ไม่รู้ว่า ของที่มาเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าถ้า มันเอามาบดละเอียดได้เหมือนผมนะครับแช่แข็งอะไรเงี้ยเหมือนกันเนี่ยผมการันตีเลยว่าแบบผมสูตรแบบผมใส่ขึ้นมาคือเป๊ะมาก ทำแล้วกลิ่นไม่เหม็นนะครับไม่แรงนะฮะถ้าเทียบกับถูกท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่ใช่เปิดมาหงายเนี่ยแล้วผมปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับด้วยความจริงใจเลยนะแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงนะฮะหรือจะมาวัดตามเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยค่า อี ซี เนี่ยผมก็ไม่ได้แพ้ใครนะครับดีกว่าเขาเป็นเท่าตัวนะฮะก็ไม่ธรรมดาแล้วกันนะครับใช้ได้ดีเพราะว่าผมมา อาสอนนะครับมาแนะนำแล้วก็ถ้าใครไม่มีอยากได้วัตถุดิบ แช่แข็งสำเร็จรูปก็สั่งได้ที่ ไลน์ แอดนะฮะ at f i s h h นะครับ fish ที่แปลว่าปลานะฮะแล้วก็ head ที่แปลว่าหัวเก้าเก้านะฮะ at fish เก้าเก้า แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ ถ้าใครอยากซื้อซื้อไว้ติดสวนแต่ว่าถามว่าชีวิตจริงผมในวัดไหมไม่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูหน้างานท้ายคลิปเนี่ยว่าให้เมลอนเนี่ยผมให้ยังไงกะเกณฑ์ยังไง แล้ว มันสวยจริงไหมนะครับแบบธรรมชาติยังไงไปดูกันครับท้ายคลิปนะครับจะให้พี่น้องได้เห็นว่าสูตรปุ๋ยที่ผมพาทำเนี่ย มันไม่ได้ทำแล้วเสียเวลานะครับ ดีระดับหลักพันแต่นะฮะถ้าคุณหมักเอง ใช้เงินแค่เพียงลิตรละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คุณภาคภูมิใจฉันทำปุ๋ยฉันผลิตเองทุกวันนี้ปุ๋ยเคมีแพงมากๆแพงมากๆแพงมากๆมากๆมากๆเพราะว่า คนที่ผมรู้จักนะครับที่เขาทำไร่เยอะๆมีผลกระทบเป็นจำนวนมากนะฮะบางคนที่ออกมาปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าทำควบคู่ระหว่าง การใช้น้ำหมักปลาทะเลกับปุ๋ยเคมีที่เขาเคยใช้ลดปุ๋ยเคมีลงครึ่งนึงแต่ผลผลิตมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เขาปรับเปลี่ยนก่อนเขามาก่อนเขาได้ก่อนนะเวลาที่ผมให้ตัวนี้นะครับผมจะเติมน้ำให้เต็มเข้าไปผมจะให้น้ำหมักปลาทะเลนะครับประมาณช่วงนี้ถ้ามันโตแล้ว สูตรขยายประมาณหนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรนะครับประมาณสักสี่วันต่อต่อเต็มเนี้ยผมกรองมาแล้วผมก็มาให้แล้วก็ปล่อยเข้าไปมันโตยังไงมาดูกันครับตัวนี้ถ้าปุ๋ยไม่ดีจริงนะครับคุณปลูกเมลอนไม่ได้เพราะเมลอนนะครับเป็นพืชที่เรียกว่าต้องการปุ๋ยมากแต่ถ้าเป็นผักคุณไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้คุณให้แค่สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรลดลาดให้โดนใบก็ไม่ผิดนะฮะแล้วก็ให้ทุก ห้าถึงเจ็ด วันพวกผักกินใบสลัดนะฮะหัวละพากะเพราคือโตได้ดีแล้วนะครับคือมันพอเพียงแล้วแต่พวกนี้คือต้องให้หนึ่งลิตรต่อสองร้อยลิตรแล้วก็ขยับมาเป็นหนึ่งลิตร ต่อน้ำสะอาดร้อยลิตรมันพวกนี้กินจุนะครับพวกยักษ์ <laughs> พวกกินแบบยักษ์อะฮะทีนี้มันโตได้ดีไหม ใบบนอาจจะดูเล็กไม่ใช่อะไรมันเพิ่งเกิดดูใบล่าง คืออินทรีย์นะครับโตได้เต็มฟอร์มสุขภาพดีข้อยืดนะครับดูข้อ นะครับมีความยืดความยาวนะครับ ของแขนงได้ดีนะฮะโตได้ดี นะฮะแบบนี้เลย สวยผมดัดยอดติดยอดแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาผลแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้ นะฮะได้ใช้ปุ๋ยดีแล้วก็น่าภูมิใจตรงมันผลิตขึ้นเองเนี่ยผมอยากให้คุณได้ทำเองเพราะตอนนี้ปุ๋ยเคมีนะครับมันแพงแพงคือแพงแบบ แพงขึ้นมาหลายเท่าตัวมันไม่ใช่แพงแพงแพง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ขึ้นหลายเท่าตัวนะครับสองเท่าตัวสามเท่าตัวให้น้ำมันปลาทะเลอย่างเดียว ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับสั่งเลยที่แอดฟินเก้าเก้าบางคนนะครับไม่สะดวกในการหาชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณมีโอกาสหมักเลยอย่าคิดมากคุณทำครั้งเดียวนะครับถ้าคุณทำน้อยจริงคุณทำครั้งเดียวคุณเก็บทำยาวๆมันไม่เสียเออวันนี้มาบอกแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการทำระบบน้ำหยดแบบง่ายๆเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวจะลงต่อเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปสวัสดีครับ
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า